หากเรามองคนอื่นในแง่ลบ วันหน้าเราก็จะถูกคนอื่นมองเราในแง่ลบเหมือนกัน หากเราว่าคนอื่น วันหน้าเราก็จะถูกคนอื่นว่าเราเหมือนกัน หากเราวิจารณ์คนอื่น วันหน้าเราก็จะถูกคนอื่นวิจารณ์เราเหมือนกัน หากเราเอาเปรียบคนอื่น วันหน้าเราจะถูกคนอื่นเอาเปรียบเราเหมือนกัน หากเรานินทาคนอื่น วันหน้าเราก็จะถูกคนอื่นนินทาเราเหมือนกัน หากเราโกรธคนอื่น วันหน้าเราก็จะถูกคนอื่นโกรธเราเหมือนกัน เพราะกรรมมีจริง ลองคิดดู ถ้าเราถูกบ่น ถูกว่าบ่อยๆ เราจะรู้สึกอย่างไร ถ้าใครมานินทาเรา เราจะรู้สึกอย่างไร ถ้ามีใครมามองเราในแง่ลบ เราจะรู้สึกอย่างไร ถ้าเราต้องอยู่กับคนที่เอาความเห็นของตนเองเป็นใหญ่ เราจะรู้สึกอย่างไร ลองเอาใจเขาใส่ใจเราบ้าง ระวังให้ดี เราทำกรรมอะไรเอาไว้ เราจะได้รับครบทุกอย่าง